ดีค่ะทุกคนวันนี้มา ไลฟ์ขายของนะ อ่ะไม่เห็นใช่ไหม โอ้ย
หายใจออกกดสะโพก
มาวันนี้มาไลฟ์ขายของนะ
เข้า
หามุมกล้อง เอาหมีแพนด้านี้ออก
ให้ยืด
ไม่อยู่ข้างหลัง
ลมกลับขึ้น
ไลฟ์ขายของแบบไม่เยอะทีนะ ไม่เยอะนะมีแค่
ห้าลมหายใจนะคะ
มีแค่เจ็ดอันเอง
จากนั้นก็เปลี่ยนอีกข้างหนึ่งค่ะ ทำเหมือนกันนะคะ
สอง
เราค่อนข้างจะทำท่า
หนึ่ง
บ่อยนะคะในโปรแกรมนี้
สาม
เพราะฉะนั้นวอร์มให้เยอะๆนะคะ ในส่วน
สี่
จากนั้นเอามือไปประสานกันด้านหลัง
อ่ะ ก็คือว่าวันนี้มี
หายใจออกยกแขน
กิจกรรมอะไรไหม ไลฟ์ขายของอ่ะ
ที่จะสามารถ
ทุกคนชอบอันไหนกดหนึ่งนะ มีแพนด้ากดหนึ่ง
ครบลมหายใจแล้วมือวางสอดด้านหน้าค่ะ ยกสะโพกขึ้น
ไข่ดาวกด
นะคะวาง
สอง
ไหล่แล้วก็ช่วงสะโพกนะคะ
เดี๋ยวให้ฟังเสียงนะ
หายใจออกค่อยๆกดสะโพกลงไปด้านหน้า
ส่วนอันนี้ก็ให้ฟังเสียงเหมือนกันนะด้วย
ไปด้านบน ถ้าใครที่หลัง
อันไหนดีกว่าเสียงหนึ่งหรือเสียงสอง
มือไปด้านหน้าค่ะ
ส่วนสกุชชี่เนี่ย
แล้วก็ ดันไหล่ยกอก ให้เยอะ
ใครชอบสกุชชี่คุกกี้นี่กดสาม ฟังเสียง
ๆหายใจออก
ชอบสกุชชี่มากนะเมื่อกี้
ลมหายใจค่ะ
อันนี้กดสี่นะ ชอบไหนกดหนังนั้นเลยเดียว
หายใจออกกดสะโพกลง
ส่วนอันเนี้ยใครๆก็ต้องชอบกดห้ากดสอง
หายใจเข้า
มันเสียงกดห้านะกดห้า
ตัวลงไป
ใครชอบไหมกดหก
อีกสามลมหายใจยาวๆค่ะ
เดี๋ยวให้ฟังเสียง
ยกสะโพกขึ้นมาค่ะ
โอเค
เข่านะคะให้วางตรงกับช่วงสะโพกค่ะชิดท่าด้วยนะ
แต่อันเนี้ย
หลังค่ะ
อ่านนี้ว่ะ
เข้ามองตรงไปด้านบนหายใจออกเก็บสะโพกโก่งหลังขึ้นมาเก็บศีรษะด้วยนะ หายใจเข้าแอนหลังมองตรงไปด้านบนหายใจออกพับเก็บศีรษะโก่งหลังขึ้น
กดเจ็ด
หายใจเข้าแอนหลังมองตรงไปด้านบนหายใจออกเก็บสะโพกโก่งหลังขึ้น หายใจเข้าแอนหลัง
ทำไม
ทำสองสามท่าก็พอ
ปัดที่นอนนั่นเหรอลูกลูกปัดเองเนาะ
อ่ะ ต่อไป เอามารีวิวอันนี้ อันเนี้ยใครชอบนี้กดได้เลยนะมาเฉลยวันหลังว่าใครอันนี้ได้เท่าไหร่ นี่โบ ทำสกุชชี่ใครอยากให้ทำอะไรอ่ะ บอกเลยนะว่าอยากให้ทำอะไร บอกได้เลยว่าอยากให้ทำแบบไหน อันนี้เป็นตากิ้งนะ แต่ว่ากิ้งไม่ได้กิ้งแล้วไม่เหมือน แล้วมึงอะ
ถึงเก้าแล้ว สามนาทีถึงเก้า
ยืดสักนิด
ปึ๊บ ปึ๊บ
เอามาเล่นบนที่นอนนั่นแหละ ฝุ่นลูก
นั่น แค่นี้ใช่ไหมใครชอบกด หนึ่งได้เลย พอ นี่คือยังชอบพูดเนาะ
ดีพระเจ้าวันพฤหัสและเรา
น่า รัก มาก น่า ยา อ่ะมัน เดี๋ยวฉัน ฟินมาก ฟูฟินแบบสองนาที ก็จบ ปิ๊งเลย ถ่ายรูปแป๊บนึงนะ โอเค อันนี้ก็จะนี่ ตอนนั้นทำไมชอบสิ่งนี้เพราะทำ ทำแบบอะไร ทำไมมัน ไม่เหมือนกระดาษธรรมดาแบบนี้ เพราะว่า ทำที่โรงเรียน ที่โรงเรียนทำของพี่หมาโอ้ก็ได้หรอ เอาละจ้ะ โอ้อันนี้ไม่น่ารักใช่ไหมแต่ไม่เคยมาเป็นโปรไฟล์มาก่อนนะ เนี่ย มันเป็นน้ำแข็งเว้ย มันเป็นน้ำแข็ง มันเป็นน้ำแข็ง แล้วมัน เป็นน้ำแข็ง ที่ไว้ใส่ในไข่ดาวไหมไม่ใช่ ที่ไว้ใส่ใน คุกกี้ไว้กินกับไข่ ดาว อืม <laughs> ยำยำ ก็บอกว่ามันสวยมาก พี่จริงๆคนนะ นะ เขาบอกว่านี่ออกใหม่เหรอพี่ใช่ออกใหม่ เอาใหม่ล่าสุด จริงเอาใหม่ล่าสุด คนอยากได้ตัวไหน นั่นน้องอยากได้ตัว อยากได้ตัวนี้ แล้วก็ตัวแอปเปิ้ล แอปเปิ้ลน่าจะสวยมากเลยนะถ้าตัวเองทำภาษาจีนไม่เขียน ผลไม้ หน้ากล่องไม่เหมือนนะ เป็นสีม่วงสตรอเบอรี่อันนี้ อันนี้อะไรอ่ะ ไม่ใช่มังคุดมันเป็น แอปเปิ้ล โอ้ย แอปเปิ้ล มันเป็นแอปเปิ้ลมันเป็นแอปเปิ้ล แต่ว่ามันมีมันยังไม่หมด ดูเดี๋ยวไปเอามาค่ะ มาแล้วจ้า พร้อมกับกล่องสุ่ม อ่ะไหนดูว่า คนบอกว่าพี่ทำไมพี่ทำของ เพื่อนทำ <laughs> อันนี้เพื่อนทำ baby tree วี สอง มีกบมี คาปิบารามีโคล่า แล้วก็ซีเขียดอีกสองตัว ยังไม่ระบายสีนะ เพื่อนทำ อันนี้น้องพี่น้องปากเหม็น เนาะ ตูตาตาตู ตูตาตาตู โอ้โหเพื่อน ทำแบบ เออไอที่ โรงเรียนที่ตูตา ชอบ โอ้โหเน่ามาก ส่วนอันนี้ก็ได้รับแรงใจจาก คุณพุทธนา ดูน่ารักมาก อันนี้ เพื่อนบอกว่าเอาไปเป็นชีวิตหนึ่งมาได้ยังไง นี่ วีต้า พุทธนาเครสวาดา secret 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 โอ้ no มี secret หลายตัวมากส่วนอันนี้ ใครคะชอบสตรอเบอรี่มรกตสตรอเบอรี่มรกตสตรอเบอรี่มรกต หยุดแล้วโพสโพสแล้วหยุด stop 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 ทุกคนอยากได้ตัวไหนพี่อยาก อยากได้ตัว secret มันจะจุกไว้ให้นะ ใครอยากได้ก็ได้ พี่ยังทำไม่เสร็จ ส่วน พี่กำลังหลักแล้ว secret ตัวนี้ใหญ่มากว่ามันใหญ่มาก มันใหญ่มากคืออะไร มันเป็นอะไรกันแน่นี่ ขอแบบ พักสามนาทีแป๊บหนึ่งนะ พักสามนาทีแป๊บหนึ่งนะ ทุกคน เอฟ เอฟ ซี คลิปออกใหม่ทุกวัน นะ ตอนนี้ เท่าไหร่แล้วสิบ สิบเอ็ดแล้ว อ่ะ คนบอกว่าหนูอันอันนี้ กด แปด กดเก้า กดสิบ กดสิบเอ็ด นี้ก็ กดสิบสองกดสิบสามสตรอเบอรี่มรกตมีสตรอเบอรี่สตรอเบอรี่มอ secret สตรอเบอรี่สตรอเบอรี่สตรอเบอรี่มอ แบบ secret ที่แบบนะห้ามบอกใครนอกจากผู้ติดตาม กดไลค์ให้ถึงหนึ่งแสนไลค์กดติดตามให้ถึงหนึ่งแสน ไลค์ ด้วย กดติดตามให้ถึงหนึ่งแสนซับนะ เฮ้ย พี่จะตายแล้ว อยากได้แล้ว อ่ะเราอะ มี ไลค์ไหมไม่มีนะคะ ผู้ติดตามไม่ถึง หนึ่งล้านก็ไม่มีไลค์นะคะ ทำไมชักทำน้องแปลกๆ ทำไมน้องแปลกๆอ่ะพี่ไปแล้วกัน อย่ามา อย่ามาโกหกเถอะเธอ มันสวย จริงอ่ะ เอาออกมาอะไรเงี้ย มาแรงงานใจที่ไหน ทำมาเพื่อน เฮ้ย อันนี้จะไม่บอกเลยว่าได้ตัวไหน ใครอยากรู้ต้องไปจุ่มแมงนะ ลงปักตะกิงตะเกียงก็ต้อง ตะตะกร้ามากนะ อย่าได้เด้งนะ อันนี้มี มีแค่สามตัว ไม่มีตัวนะ อันนี้ต้องไปจุ่มเอง ซื้อหนึ่งแถมสอง ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะ ใครซื้อในราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทไม่ได้ เอาไปนะสองกล่อง เลือกได้นะ <laughs> เราอะไม่เคยทำกล่องสุ่มขายเราก็ได้แต่มาวันไลฟ์แบบนี้ นี่ดีดีดี อันเนี้ยชอบมันมากที่สุดเพราะว่า มันสโลว์มาก และมันนิ่มมาก ซึ่งมันก็จะเหมือนทางอย่างไรนะคะบ๊ายบาย ไม่อยู่ จ้า จ้า อืม